รายการคอคนรักรถร่วมกับสถานีวิทยุกองทัพบกช่อง ห้า แถลงข่าว การแข่งขันแรลลี่การกุศลตะลุยทะเลใต้ภาค สอง ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคมนี้ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เส้นทางกรุงเทพปราณบุรี โดยมีพลโทกิติณัฐ บำเหน็จพันธ์ ผู้อำนวยการสถานีกองทัพบก คุณวรรณภาตั้งบรรยงกรรมการผู้จัดการบริษัทอมรวิชั่น บางกอก จำกัด และคุณยอดพจน์ วงศ์รักมิตร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการค้าปลีกบริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เป็นประธานในครั้งนี้ การแข่งขันจะได้พบกับกิจกรรมสนุกสนานตลอดเส้นทางแรลลี่ และกิจกรรมปลูกป่าที่วนอุทยานปราณบุรี เริ่มรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และจำกัดเพียง หนึ่งร้อย คัน ติดต่อขอสมัครได้ที่บริษัทอมรวิชั่นบางกอกจำกัด